วันนี้ฉันไปวิ่งเล่นสักหน่อยดีกว่าเอ้ย
นะ
ซื้อมาอะไรตรงนั้นน่ะ เขาขายอะไรกันล่ะเนี่ยเอ๊ะ
อืม อืม
นี่หนูหนูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ไอ้นั่นไอ้ไอ้นะ ไอ้อะไรนะเป็นสิบสองหมื่นไม่ไม่ใช่สองหมื่นหรอกไม่ไม่บอกว่าเมื่อกี้เอาเพส่งยังไม่ได้จ่ายตังค์
หนูแค่มานั่งขอทานเฉ
อยู่ไหนก็ไม่รู้
ย
อ้าว หนูมานั่งขอทานหนาวหนาวแบบเนี้ยมาช่วงหน้าหนาวแล้วนะ
ส่งให้ป้าอ้อยแล้วแต่คุณเป็นคนจ่าย
ๆหรอ
ใช่มาอยู่กับพี่ไหมล่ะ
ใคร ป้าอ้อยเขาบอกป้าอ้อยปะ
โอเค
ตามพี่มากันแล้วกันนะ เอองั้น งั้นเดี๋ยวพี่ให้ขึ้นรถอันนี้ งั้นหนูเดินตามมานะ เพราะพี่วิ่งมาเฉยๆนะ ตามมานะ นี่จ้ะหนูนี่บ้าน
นี่เหรอ
นี่ใช่ไง
นี่เหรอบ้านเธอ ทำไมบ้านเธอดูหรูจังเลยเหรอ
ใช่ บ้านเธอหรูมากๆเลยจ้า
บางทีก็
โอเค
เออ เราจะไม่อ่านตรงนั้นนะ
บางทีบอก เราไม่รู้จะทำยังไงเรา
งั้นหนูไปอาบน้ำและเปลี่ยนชุดก่อนได้เลยนะจ๊ะ
โอเคได้เลย
อ้าว เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเหรอเนี่ย สวยจังเลยนะเนี่ย ก็เหมือนคนสวยดีนี่
ขับรถไปแล้วเหรอ เย่เย่เย่
โอเค
งั้นเธอไปหาห้องนอน เดี๋ยวพี่ไปหาห้องนอนให้หนูกันแล้วกันนะ ขึ้นตามพี่มานะ
สวย
นี่ห้องนอนเธอนะจ๊ะ
ว้าว
พี่ยกให้เลย
โอ้โหมี
จะทำอะไรก็ทำได้นะ
มี
ตก
ดู
โอเค
ตกแต่งห้องได้เลยนะจ๊ะ
ที่ดึงแล้วแบบมันอะไร
งั้นพี่ให้หนูนอนพักก่อนก็แล้วกัน สงสัยน่าจะนั่งขอทานนาน
โอเค
เดี๋ยวพี่ไปตกแต่งห้องแป๊บนะ
ได้
เอ๊ะ ตกแต่งห้องเสร็จหรือยังนะ ฉันไปดูสักหน่อยดีกว่า
มี มามาดูมาดูแรงกดนะแรงกดเท่าไหร่
อุ๊ยสวยจังอ่ะอุ๊ย
ดูข้างบน
แรงกดที่อยู่ที่แปดจุดเจ็ด
ว้าวสวยจัง
ใช่แล้ว
หนูทำได้ดีมากเลยนะ ไป ไปลง
สั่งตั้งแต่วันที่ห้าวันที่แล้วเนี่ย
ไปรับประทานข้าวกันปะ
โอ้มันช้างนี่แหละไอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อาฝากเขาหิ้วมาไอ้น้องคน
มันช่วงเทศกาล
เธอเมื่อกี้เหมือนได้ยินฟ้าร้อง
น้องมีมันมันไปไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เหมือนว่าฝนจะตกไหมนะไปดูดีกว่า
โลละสองร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวหนู
ฉันน่าจะหูแว่ว
ขึ้นอะไรนะขึ้นขั้นกลาง
งั้นฉันจะเปิดทีวีให้เธอดูกันแล้วกันนะ
โอเค
เดี๋ยวพี่ไปทำกับข้าวให้หนูกินกันแล้วกัน
สั่งมันไป
แยกกันเลย
นี่หนูจ้ามากินข้าวแล้วพี่ทำเสร็จแล้วนะ
อือหือ
วันนี้ข้าววันนี้พี่ทำเป็นไก่ทอดละ แล้วก็ราดด้วยซอสหอย
อัดหรือยังเนี่ยเจ๊ไม่อัดหน้าจอทำไมใช้เครื่องนี้อัดอ่ะ
ยำยำยำ
งาม
ฟังแน่นอน
กินเสร็จแล้วเหรองั้นเข้าห้องนอนเลยนะตอนนี้มันดึกแล้วว่ะ
เออมีไม่เอาคลิปนั้นที่คุณครูไปไปโพสต์สักทีเนี่ย
โอเค
พี่เดี๋ยวพี่จะปิดไฟด้านล่างให้หมด
ไอคลิปเมื่อกี้ของคุณนะ
ได้เลย
ก่อน
จะไปแล้ว
ขึ้นไปด้านบนได้เลยนะ
อืมฝุ่นมีเมื่อกี้เอโทรศัพท์ดังมี
โอ้ฉันต้องมาไล่ปิดไฟห้องอีก
ไอคลิปที่ภาคไหมมันลงที่ดังแน่นอน
ฉันขึ้นบนสักหน่อยดีกว่า
นี่ไปน่ะ
อารุสวัสดิ์
หมดละ
อารุสวัสดิ์นะจ๊ะ
เออถ้ามัน มันตึงปั้นลง
เดี๋ยวพรุ่งนี้
โอเค
ลง
พี่จะทำกับข้าวให้อร่อยกินอีกนะ
มันปั้นลงไปเรื่อยๆแหละ
ได้ แต่ว่ามันยังไม่ตื่น แต่ว่ามันยังไม่เช้าเลยนะ
อืมตีนี่ก็หึงหองผ่านไปหนูหนูคิดแล้วหนูบอก
เอ อเดี๋ยวพี่ทำเดี๋ยวพี่ทำกับข้าวให้หนูนอนเลยจ้า
หนูบอกกับพี่พรแล้วว่าบอกพี่พรเดี๋ยวมันต้องไปบ้านตากแน่ๆเลยเพราะมันดึงจากตรงนี้แหละ
โอเค
นอนดีกว่า
ไปอ่ะ
ฉันเริ่มปิดไฟด้านนอกอีกแล้ว
อย่างที่เราคลิปนี้จะโพสต์ลงไหม
หนูเห็นคนเศรษฐีนี่มัน
เออก็ไปฉีดยาก็บ่ต้อง
ทำไม
ขนาดตอนแรกนี่ยัง
ไปน่ะ
ทำไม
ขำอยู่เลยอะ
อาหารอะไรอัพก็อร่อย
อันนี้
อ้าวแล้วเรา
ฮะ
เราเปิดเปิดแล้วกัน
งั้นเอารอบหน้า
ขอปิ
ถ้าจริงๆกับรอบหน้าที่จะอัดคลิปมันไว้
ว
อ่าอ่าอ่าแม่บอกว่าตั้งแต่ส่งบอกหนูเออ
ไปมังคุดด้วย
เช้ามืดขนาดเนี้ยฉันต้องรีบไปทำงานตอนเช้าอ่ะ
หนูจะได้เคลียร์เงินไปด้วยว่าเออมันเหลือจะได้ห้องจ้ะ เอาโอเค
ถ้าฉันบอกน้องไปน้องน่าจะรับไม่ได้อ่ะ
เอาสองร้อยห้าสิบนั่นแหละ
อืมเอาไงดีวะ เออฉันไปอาบน้ำก่อนดีกว่า เปิดไฟกัน
เออ ลามกะ
ฉันอาบน้ำดีกว่า
เออ หางเอองวดเดี๋ยวมันต้องมีงวดหน้าแหละต้องสามงวดต้องต่อไปตอนที่สาม
เอาไงดีวะถ้าฉันบอกน้องไปน้องน่าจะไม่มี ฉันไม่มีเวลาดูแลน้องด้วยดี
<laughs> ยังนะยังมาอยู่แต่นะ ยังยังยังไปซื้ออยู่
อาบน้ำไปเถอะอย่ากังวลไปเลยเรา
โพสลงช่องใคร
ตอนจบ
อาบน้ำเสร็จแล้วปลุกน้องเลยดีกว่า
เมื่อกี้ตอนเล่นนะไม่ได้ถ่ายรูปส่งไปให้ดู
นิวนิว
มี
ลิป
มีจำแอลวันนั้นที่เยพิมพ์มาส่ง
ใส่ชุดพี่คิวเนี่ยดูดิ
ตื่นได้แล้วนะจ๊ะ
ได้ไหม มีจำวันนั้นที่เยพิมพ์มาส่งน้ำ
โอเค
เดี๋ยวพี่ต้องมี
พริกได้ไหม
วีป๊าป๊าถามหากะเพรา
งานน่ะ
แล้วไล่คิวเล่นไอ้นั่นอ่ะแอลแอลกอฮอล์ยัดขวด
อยู่ วิน
โอเค
แล้วก็จุดแล้วมันระเบิดอ่ะ
ป๊าป๊าถามกะเพราอะไรอยู่
ปะ
ตลก
ไหน
วัน
เว้ย
วะลิฟต์
นี้ที่มานี่คืออัดกันค่ำเลยพี่หมอน
โอเค
มาเล่น
นั่งตอนมาค่ำ
ยังมาเล่นเฉยๆแล้วก็ตอนเย็นก็มาอัด
เอ้ยเปิดไฟบ้านก่อน
อ๋อเล่นหมายถึงเล่นเล่นเกมเหรอ
อืม
เฮ้ย
ไม่เต้นเลยวันนี้ฮะวิน
มาเล่นกันในบ้าน
ไม่เปิดเพลงเต้นกันเลยไม่ได้นะเนี่ยเนี่ยถ้าเล่นถ้าเนี่ยถ้าว่าไม่ปล่อยกันเลยนี่ iPad ไม่เลิกคุย
เดี๋ยว
อืมจะทำละครนะ
เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะพี่ยังไม่มีเวลาทำกับข้าวให้หนู
มันไม่ที่รูอ่ะมัน มันระเบิด
ไม่ใช่หนูจะเล่นเกมทั้งวันมันไม่ได้ลูก
อ่ะ
ได้
โทรศัพท์แม่แบตหมด
มันระเบิดเพราะว่ารูเนี่ยมันเล็กไปแล้วทีนี้แก๊สที่อยู่ข้างใน
นี่ เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะเดี๋ยวพี่จะ
โอเค
งั้นพี่จะทิ้งเงินไว้ให้งั้นน้องไปช้อปปิ้งก่อนเลยนะ
ที่มีเคยเอาเบียร์ไปแช่ตู้เย็น พี่จำได้ไหม
ได้เลย
เออเขาเพิ่งไอ้เมื่อกี้เขาวิ่งเอา
ขอเงินหน่อย
ให้แล้วจ้า
เค้กไปส่งตลาดแล้วก็กลับมา
แก้วแช่ตู้เย็นมันระเบิด
เฮ้ย
มารับวินวินไม่ยอมกลับ
ทำไมต้องทำงานกะเช้าได้วะเนี่ยอ๋อไม่อยากทำเลยอ่ะถ้าฉันลาออกฉันก็ดี
อย่าพากันเล่นเกมเยอะเกิน
รถก็ไม่มี
อยู่บ้านนู่นยังมีแบบไปนั่งเล่นของเล่นกันนะเป็นช่วงเป็นช่วง
เดี๋ยวฉันก็รวย มันก็แปะปะ รวยก่อน
เออถ้าฉันบอกพี่ฉันพี่ฉันจะเป็นยังไงเดี๋ยวว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำของ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำของเก่ามาจะด่าเก่ามา
ฉัน ต้องไปต่างประเทศแล้วไม่เป็นไรหรอก